ก่อนสีฟ้าๆตรงนั้นนะนะคะ
ในชุมชนได้ไร่ได้มีส่วนร่วมคิดด้วยนะครับ
ตอบคำถามแล้วรับไปเลยนะคะ อาสมพลังงานค่ะ
หลายให้เลือก ก็เชิญเชิญก่อนนะครับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมาก็มาชมมาลองเยี่ยมมาชมดูได้ มาเยี่ยมเยียนร้านของเราดูนะครับ
ข้อหนึ่งหุงต้มครับ
หุงต้มนะคะ
เอามาทำเป็นปุ๋ย แล้วก็มาทำเป็นสบู่อะไรได้ แล้วก็ อะไรต่อไป ปุ๋ยทำสบู่ เอาหุงต้ม แล้วก็มาทำเป็นส่วนผสมของ อาวุธได้
โอ้ทำส่วนผสมของอาวุธได้มีอะไรไหมคะสี่อย่างแล้วอีกอย่างหนึ่ง เกษตรศาสตร์
ทำเป็นเกษตรกรรมครับ
<laughs> ใช้ปรับปรุงบำรุงดินก็ได้นะคะ